สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระอีกเช่นเคยนะคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่สิ่งดีๆก็มักจะไหลเข้ามาหาเขาเอง ในขณะที่บางคนพยายามใช้คำพูดเชิงบวกสารพัด แต่ชีวิตกลับวนลูปอยู่แต่ที่เดิมๆ วันนี้นะคะเราจะพาคุณไปลึกกว่านั้น เราจะไปสำรวจสิ่งที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่คำพูด แต่คือพลังของจิตค่ะ จิตก็คือตัวส่งคลื่นพลังงาน มีประโยคหนึ่งที่ลึกซึ้งมากๆ และเราก็ชอบมากๆเลย ประโยคนี้คือ คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณพูด แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นในระดับจิต ลองฟังอีกครั้งช้าๆนะคะ คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณพูด แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ทำไมจึงเป็นแบบนั้นล่ะ ก็เพราะว่าจิตของคุณเปรียบเสมือนเครื่องส่งสัญญาณค่ะ มันส่งคลื่นพลังออกไปตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ในทุกๆความคิดทุกอารมณ์ทุกความเชื่อของคุณ แม้ว่าจะซ่อนอยู่ลึกแค่ไหน จิตของคุณก็ยังเปล่งสัญญาณเหล่านั้นออกไปสู่จักรวาลเสมอ และนั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลฟังอยู่ หลายคนอาจสงสัยว่า ฉันพูดคำบวกตลอดเลยนะ บอกว่ารวย บอกว่ามีความสุข แล้วทำไมชีวิตฉันยังไม่เปลี่ยนล่ะ คำตอบคือ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองแค่คำพูด แต่มันตอบสนองคลื่นความรู้สึกลึกภายใน ถ้าคุณพูดว่าฉันรวย แต่ข้างในรู้สึกขาด ขัดสน หวาดกลัว คลื่นที่ส่งออกไปไม่ใช่คลื่นของความมั่งคั่ง แต่คือคลื่นของการขาดที่มันซ่อนอยู่ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองคำที่คุณพูดออกจากปาก แต่มันสะท้อนพลังงานของคุณที่เป็นอยู่ โดยจะสะท้อนกลับมาให้คุณเสมอเลย และนี่ก็คือกฎของแรงดึงดูดในเชิงพลังงาน ซึ่งสอดคล้องกับพุทธธรรมที่ว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จด้วยจิต ถ้าจิตของคุณเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ คลื่นที่ส่งออกไปจะเป็นพลังงานของความสมบูรณ์ และสิ่งที่คุณจะดึงดูดกลับมาก็จะสอดคล้องกับคลื่นนั้น ความต่างของคำพูดกับพลังจิต ทำไมจักรวาลตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด ในโลกแห่งพลังงานและความถี่สั่นสะเทือน มีสิ่งหนึ่งที่มนุษย์มักจะเข้าใจผิดคิดว่าการพูดคำดีๆจะเปลี่ยนชีวิตได้ แต่ลืมไปว่าจักรวาลไม่ได้ฟังแค่คำพูด แต่มันฟังพลังงานที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณ คำพูดคือเปลือกนอก แต่จิตคือแก่นใน คุณลองนึกถึงภาพผลไม้สักลูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ส้มละกัน คำพูดก็คือเปลือกส้มที่คุณปอกให้คนอื่นดู แต่พลังจิตคือเนื้อในของส้มที่จักรวาลได้ลิ้มรสจริงๆ คุณอาจจะพูดว่า ฉันให้อภัยแล้ว ฉันโอเคกับมันแล้ว ฉันรักตัวเองแล้ว แต่ถ้าข้างในยังเจ็บ ยังโกรธ ยังกลัว ยังรู้สึกว่าไม่พอ สิ่งที่คุณส่งออกไปจริงๆ คือพลังงานของความขัดแย้ง ความตึงเครียด หรือความเศร้า แม้คุณจะพูดดีแค่ไหนก็ตาม เพราะพลังจิตของคุณคือความถี่ที่ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต ถ้าจิตของคุณยังรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอ แม้ปากจะพูดว่าฉันมั่นใจ สิ่งที่ดึงดูดเข้ามาในชีวิตก็จะสะท้อนความไม่มั่นใจ ถ้าจิตของคุณยังติดอยู่กับอดีต แม้คุณจะพูดว่าฉันปล่อยวางแล้ว พลังงานของอดีตก็ยังสะท้อนกลับมาหาคุณซ้ำแล้วซ้ำอีก การตั้งเจตนาดีเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ถ้าไม่หลอมรวมกับพลังจิตที่ตรงกัน คำพูดก็จะกลายเป็นเพียงเสียงเบาๆที่จักรวาลไม่ได้รับการตอบรับ มีการทดลองหนึ่งค่ะของดร.มาซารุ เอโมโตะ คือข้อพิสูจน์ที่สวยงามมากๆเลย เขาได้ทำการทดลองโดยการส่งคำพูดไปที่น้ำ เอาน้ำใส่แก้วนะคะ ใส่แก้วแล้วก็ตั้งวางไว้ แล้วเขาก็พูดกับน้ำค่ะ เช่น รัก เกลียด ขอบคุณ โง่เขลา แต่ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดานะคะ เขาตั้งเจตนาแล้วก็ส่งพลังจิตไปพร้อมกันด้วย ผลลัพธ์ก็คือ น้ำที่ได้รับเจตนาแห่งรักและขอบคุณ กลายเป็นผลึกที่สวยงามดุจเกล็ดหิมะค่ะ แต่น้ำที่ได้รับพลังแห่งความเกลียดชัง กลายเป็นผลึกบิดเบี้ยวแตกกระจาย มีอีกการทดลองหนึ่งนะคะ เราเคยได้ยินแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าเป็นของดร.มาซารุไหม เขานำข้าวนะคะ ข้าวที่หุงแล้วนะคะ แล้วก็ใส่จานไว้2ใบ ใบหนึ่งก็พูดด้วยพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ความรัก ความเมตตา แสงสว่าง ส่วนข้าวอีกจานหนึ่งก็ พูด คำหยาบๆ คำไม่ดีลงไป ปรากฏว่าข้าวที่พูดคำดีๆไปเนี่ยค่ะ ก็ขาวสวยเชียส่วนข้าวที่อีกจานหนึ่งที่เราพูดคำไม่ดี ปรากฏว่าขึ้นรา อันนี้ค่ะเป็น ข้อพิสูจน์ว่า จักรวาลไม่ได้ตอบสนองแค่คำพูด แต่ว่าจักรวาลตอบสนองต่อพลังงานที่เราส่งออกไป ทีนี้แล้วเราควรจะทำอย่างไรล่ะ ข้อที่1นะคะ เราก็พูดสิ่งดีๆต่อไปค่ะ แต่ต้องรู้เท่าทันความรู้สึกภายในของเรา ถ้ารู้สึกว่าไม่ดีให้รีบปรับ กลับมาให้อยู่ในคลื่นความถี่ดีๆ ข้อที่2นะคะ ถ้าคุณยังรู้ว่าเรายังไม่สามารถให้อภัยได้จริง ก็ให้คุณยอมรับความรู้สึกนั้นก่อน แล้วก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนมัน ข้อที่3นะคะ ให้คุณลองหมั่นสังเกตจิตของตัวเอง ว่าพลังงานลึกๆของคุณเนี่ยกำลังส่งคลื่นอะไรออกไป ข้อที่4นะคะ ให้หลอมรวมคำพูด ความรู้สึกและพลังงานให้เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ มีคำหนึ่งนะคะ เราเคยได้ยินของ หนังสือ Conversation with God ค่ะ มีประโยคหนึ่งที่พระเจ้าที่อยู่ในหนังสือนั้นนะคะ เขากล่าวว่า ความคิดมีพลังสร้างสรรค์ คำพูดมีพลังสร้างสรรค์ แล้วก็การกระทำมีพลังสร้างสรรค์ เมื่อ3อย่างผนวกเข้าด้วยกัน จักรวาล จะตามใจเรา เพราะเมื่อคำพูดตรงกับพลังจิต คุณจะกลายเป็นสนามพลังงานที่น่าเชื่อต่อจักรวาล และนั่นก็คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงได้จริงค่ะ คุณจำไว้เสมอเลยนะคะว่าไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด แต่เป็นสิ่งที่คุณเป็นอยู่จริงๆ ที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิต หลายคนนะคะ พยายามเปลี่ยนชีวิตด้วยการพยายามทำอะไรบางอย่างให้มากขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนได้ลึกที่สุดกลับไม่ใช่สิ่งที่คุณทำ แต่คือพลังที่คุณเป็นอยู่ ซึ่งกระจายออกจากจิตคุณในทุกๆวินาทีเลยค่ะ มันเป็นคลื่นพลังงานที่แผ่กระจายออกไปเลยนะคะ พลังจิตคือพลังงานที่คุณส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว ในแต่ละวันนะคะ คุณอาจไม่ได้พูดออกมาว่าคุณกลัว คุณไม่มั่นใจ คุณโกรธหรือว่าเศร้า แต่ว่าความคิดโดยอัตโนมัติ ความเชื่อเดิมๆ แล้วก็ความรู้สึกในใจอะค่ะ กำลังส่งคลื่นพลังงานออกไปรอบตัวอย่างต่อเนื่อง บางทีจะออกมาเป็นคลื่นพลังงานเป็นแสงออร่า ใครที่มีตาที่3แล้วลองดูนะคะว่าถ้าแบบเป็นพวกพลังงานเชิงลบพลังงาน ความกลัวความไม่มั่นใจความด้อยค่าต่างๆเนี่ยค่ะ คลื่นมันจะออกมาเป็นสีแบบหม่นๆเทาๆดำๆ แต่ถ้าหากว่าเขาอยู่ในคลื่นความถี่สูง รักสนุกเบิกบานมั่นใจ คลื่นของเขานะคะจะเป็นแบบแสงสีเงินสีทองสีชมพู นะคะ ก็ลองสังเกตกันดู เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กพลังงาน หรือ field of consciousness เป็นเหมือนแรงดึงดูดที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่ว่ามันสามารถที่จะดึงดูดสถานการณ์เหตุการณ์หรือผู้คนที่สอดคล้องกับพลังจิตของคุณกลับมาได้ คุณคิดอย่างไร เท่ากับคุณส่งพลังงานแบบนั้น คุณรู้สึกอย่างไร เท่ากับคุณกลายเป็นพลังงานแบบนั้น แล้วโลกก็จะสะท้อนพลังงานนั้นกลับมาหาคุณ พอจะเข้าใจไหมคะ ทีนี้ จิตที่สงบลึกแล้วก็เป็นกลาง มันก็คือสนามพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วก็ทรงพลัง พลังจิตอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดบวกตลอดเวลานะ แต่ว่าต้องเป็นกลาง ต้องเปิดกว้าง แล้วก็ไม่ติดอยู่ในความกลัวหรือความต้านทานใดๆ เมื่อคุณฝึกจิตให้อยู่ในสภาวะสังเกต ไม่หลง โดยที่เราไม่หลงไปกับความคิดอัตโนมัติอะค่ะ จิตของเราจะนิ่ง แล้วก็สนามพลังงานรอบตัวของคุณจะปรับจูนใหม่อย่างละเอียดอ่อน มีแนวคิดจากควอนตัมฟิสิกส์นะคะ หรือ observer effect นะคะ ในระดับอะตอมนักฟิสิกส์เขาพบว่า สิ่งที่ถูกสังเกตจะเปลี่ยนพฤติกรรมตามเจตนาของผู้ที่สังเกต หรือพูดง่ายๆก็คือการสังเกตด้วยจิตที่มีพลัง จะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของความเป็นจริงได้ จิตของคุณไม่ใช่แค่รับรู้โลกนะคะ แต่ว่ายังสามารถที่จะกำหนดรูปแบบของโลกที่คุณกำลังประสบอยู่ด้วย คุณเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคุณคือผู้สร้าง คุณมีพลังอำนาจในการสร้างสรรค์ คุณมาเพื่อหาประสบการณ์ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามว่า ฉันอยากจะดึงดูดความรัก ความมั่งคั่ง โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตต้องทำอย่างไรล่ะ คำตอบคือ ไม่ใช่แค่พูดให้ดีหรือว่าตั้งเป้าให้แม่น แต่มันคือการปรับจิต เพราะจิตของคุณคือแม่เหล็กดึงดูดชีวิตทั้งหมด ต่อไปนี้นะคะ คือ 4 วิธีสำคัญในการปรับจิต เพื่อที่จะเปลี่ยนพลังงานดึงดูดในชีวิตของคุณ วิธีที่1นะคะ สังเกตความคิดแล้วก็อารมณ์ประจำวันค่ะ เพราะสิ่งที่คุณคิดเป็นประจำ ก็คือสิ่งที่คุณกำลังเป็น ความคิดและก็อารมณ์ซ้ำๆจะกลายเป็นความถี่ของพลังงานหลักที่คุณเปล่งออกไป ถ้าคุณคิดว่าชีวิตคุณยาก คนอื่นไม่รักคุณ โลกไม่ยุติธรรม จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาหาคุณอีกค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้เริ่มจากการเป็นผู้สังเกต ไม่ต้องตัดสินค่ะ แค่รู้ทันก็เปลี่ยนพลังงานได้ วิธีที่2นะคะ ฝึกจิตให้นิ่งผ่านสมาธิหรือการอยู่กับปัจจุบัน จิตที่สงบคือจิตที่ทรงพลัง จิตที่วุ่นวายคือจิตที่กระจายพลังจนไม่มีแรงดึงดูดที่ชัดเจน การหายใจลึกๆวันละไม่กี่นาที หรือว่าการนั่งเงียบๆกับธรรมชาติ หรือแม้แต่การล้างจานด้วยความรู้ตัว ล้วนช่วยให้คุณเข้าสู่ภาวะจิตที่เป็นกลาง ซึ่งเป็นคลื่นพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วก็แม่นยำมากที่สุดด้วยค่ะ ลองนั่งสมาธิดูนะคะ เช้าๆหลังจากตื่นนอน 5 นาที 10 นาทีอยู่กับลมหายใจ หรือว่าก่อนนอนนะคะ ก่อนที่เราจะนอนเนี่ยก็นั่งสมาธิดู ไม่ต้องนาน ใครที่ยังไม่เคยเริ่มนั่งก็เริ่มจาก 5 นาที 10 นาที จับอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ถ้าหากว่าจิตแวบไปคิดเรื่องอื่น ก็แค่ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หากคุณฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ปัญญาญาณของคุณจะเกิดขึ้น ญาณหยั่งรู้ของคุณจะเกิดขึ้น คุณจะสามารถที่จะเข้าถึงจิตเดิมแท้ของคุณ และสิ่งที่คุณต้องการรู้ต่างๆ จะผุดขึ้นมาเอง และสิ่งเหล่านี้ค่ะ เขาจะเป็นเหมือนกับ Inner GPS ที่คอยนำทางคุณ แล้วคุณก็จะรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณมาจากไหน คุณมาทำอะไรที่นี่ แล้วคุณจะต้องทำอะไรต่อไปนะคะ ต่อมานะคะก็คือวิธีที่3 ให้เปลี่ยนความรู้สึกในใจมากกว่าคำพูด ไม่ใช่แค่พูดว่าฉันคู่ควรกับความรัก แต่ให้ถามตัวเองว่าคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า คุณคนเดียวที่รู้ พลังที่จักรวาลรับฟังก็คือความรู้สึกในใจลึกๆของคุณ ไม่ใช่คำพูดที่ซ้ำไปซ้ำมา ถ้าหากว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่รักตัวเองเลยอะไม่มั่นใจยังกลัวความสัมพันธ์ แม้คุณจะภาวนาหรือว่าคุณจะพูดบวกแค่ไหนก็ยังไม่สามารถที่จะดึงดูดความรักที่แท้จริงมาหาคุณได้ วิธีที่4นะคะ ตื่นรู้ต่อพลังงานที่คุณเป็น อันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานที่คุณเปล่งออกอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ พลังงานที่คุณเป็นไม่ใช่แค่ที่คุณขอ แต่เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอยากดึงดูดชีวิตใหม่ใช่ไหม อย่าเริ่มจากการขอ แต่จงเริ่มจากการเปลี่ยนพลังงานที่คุณเป็น สรุปก็คือ คุณคือแม่เหล็กพลังงานที่มีชีวิต สิ่งที่คุณเป็นคือสิ่งที่คุณได้รับ คุณไม่ต้องพยายามใช้คำพูดที่ดูดี หรือคำยืนยันซ้ำๆ ถ้าจิตของคุณยังรู้สึกสั่นด้วยความหวาดกลัว ความขาดและความไม่เชื่อ เพราะจักรวาลเขาไม่ฟังเสียงจากปากของคุณ แต่เขาฟังเสียงที่จิตคุณสั่นไหว ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต อย่าเปลี่ยนคำพูด แต่ให้เปลี่ยนจิต หากคุณชอบเนื้อหานี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก และขอฝากคำถามไว้ให้คิดนะคะ วันนี้คุณกำลังสั่นพลังงานแบบไหนออกไป และคุณอยากให้จักรวาลส่งอะไรกลับมา พิมพ์คอมเมนต์มาให้อ่านกันได้นะคะ เราไล่อ่านทุกข้อความเลยนะ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ กับเรื่องราวที่ลึกซึ้งในโลกของจิตวิญญาณ และการนำทางคุณกลับบ้านที่แท้จริง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ